ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะสำหรับในวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลค่ะเป็นประจำนะคะวันนี้เราพูดคุยข่าวสารด้านเศรษฐกิจกับรองศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับคุณยาตาวินินและท่านฟังครับ
ค่ะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาดิฉันคิดถึงอาจารย์มากเป็นพิเศษเลยค่ะอาจารย์
อ้าวจริงเหรอครับเรื่องอะไรครับเนี่ย
เรื่องที่เขามีเรื่องหวยเกษียณออกมาเนี่ยแหละค่ะพอเห็นข่าวมาปุ๊บเนี่ยคิดถึงอาจารย์ทันทีเลยค่ะแบบเรื่องนี้ไม่คุยกับอาจารย์ไม่ได้เลยค่ะอาจารย์เพราะว่าดิฉันก็เกิดข้อสงสัยเพราะเราเคยคุยกันเรื่องสลากกินแบ่งรัฐบาลอาจารย์เคยบอกว่าถ้าเกิดออกสลากขึ้นมาเนี่ยก็ต้องเกี่ยวกับทางด้านของสลากกินแบ่งรัฐบาลใช่ไหมคะแต่คราวนี้พอรัฐบาลเขาจะทำหวยเกษียณหรือว่าที่เขาเรียกว่าสลากออมทรัพย์สำหรับยามเกษียณนะคะสลากสะสมทรัพย์นะคะก็เลยต้องสอบถามอาจารย์นะคะว่าตรงเนี้ยมันเป็นไปอย่างไรแล้วทางรัฐบาลเขาให้กอชนะคะเป็นผู้ดูแลเรื่องนี้แล้วทางของตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลเองเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้ามาดูแลในเรื่องนี้ได้หรอคะ
อ๋อครับ คือเราพูดถึงข้อเท็จจริงกันก่อนนะครับว่าในประเทศไทยณปัจจุบันนี้เนี่ยใครออกสลากบ้าง
ค่ะค่ะ ค่ะ
คนออกสลากเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด4หน่วยงานนะครับหน่วยงานที่1เนี่ยอันนี้ออกอย่างเป็นทางการนะแล้วเงินรางวัลก็หยิบหลักล้านเนี่ยนะครับรางวัลที่1นะ
อือหือ
หนึ่งก็คือสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสลากที่เราออกเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า L6 แบบใบกับ L6 แบบดิจิทัล
อือหือค่ะ
ก็คือที่เราเห็นทั้งประเทศนะครับที่เห็นเป็นแผงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คนก็เข้าไปซื้อสลากใบละ80บาทนะครับแล้วก็เก็บสลากไว้แล้วก็ไปลุ้นรับรางวัล
อือหือ ค่ะ
อีกจุดหนึ่งเราเรียกว่าสลากดิจิทัลซึ่งก็ซื้อในแอปพลิเคชันเป๋าตังอันนี้คือการันตีว่าได้ซื้อสลาก80บาททุกใบแน่นอนนะครับเพราะข้างนอกเนี่ยมันขายเกินราคามีหลายคนมากเลยที่ขายเกินราคานะครับเพราะฉะนั้นถ้าแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ย
อือหือค่ะ
ก็จะซื้อสลากใบละ80บาท สลากนี้เรียกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเพราะกฎหมายเนี่ยเขาเขียนชัดนะครับว่าเขาให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกสลากปั๊บเนี่ยจะต้องเอาไปแบ่งรัฐบาลนะครับเพราะสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเราจะขายงวดละเอาเลขกลมๆนะครับสมมติว่าเลขกลมๆของเราคือ100ล้านใบใบละ80บาทเนี่ยนะครับก็คือ
อืม
8,000 ล้านบาทต่องวดนะครับหรือว่าเดือนหนึ่งก็คือ
ค่ะ
16,000 ล้านบาทในแต่ละงวดเงินมา 8,000 ล้านบาทคือ 100% กฎหมายระบุว่า
อืม
60% เนี่ย 4,800 ล้านบาทเนี่ยต้องเอาไปให้เงินรางวัลนะเพราะฉะนั้นเงินรางวัลที่1จนถึงเลขท้าย2ตัวเนี่ยคือครบถ้วนทุกรายการเนี่ยเราจะจ่ายแบบทุกใบที่ถูกรางวัลเนี่ยคือ 4,800 ล้านบาท
อืมค่ะ
และที่เหลืออีก 23% ก็เกือบ 1,700 ล้านบาทเนี่ยเอาไปมอบเป็นงบประมาณแผ่นดินให้กับรัฐ
ค่ะ
และที่เหลือ 12% ก็มอบให้กับคนขายเป็นเปอร์เซ็นต์ไปครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสลากกินแบ่งรัฐบาลคือซื้อ1งวดออกรางวัล1งวดจบไป ถ้าคนซื้อถูกรางวัลก็ได้รางวัลถ้าคนซื้อไม่ถูกรางวัลก็ถือว่าไม่ได้อะไรเงินทุกบาททุกสตางค์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเมื่อขายแล้วเอาเก็บไว้แบ่งตามกฎหมาย 60% เป็นเงินรางวัล 23% ให้กับรัฐนะครับและที่เหลือก็เป็นการจัดสรรตามส่วนอันนี้เรียกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลออกโดยสำนักงานสลากกินแบ่งนะครับ อีก 3หน่วยงานที่ออกเนี่ยเขาอยู่ในหมวดที่เรียกว่าสลากออมทรัพย์
อืม ค่ะ
สลากออมทรัพย์ในกฎหมายเปิดช่องให้สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐซึ่งก็คือธนาคารออมสินธนาคารอาคารสงเคราะห์ธอส.
อืมอ๋อเป็นออมทรัพย์ ค่ะ
และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรคือธกส.
ธกสอือฮึ
ซึ่ง 3หน่วยงานเนี่ยเป็นการออกสลากออมทรัพย์เช่นสมมติว่าคุณรามินินไปซื้อสลากใดสลากหนึ่งเขาคิดราคา20บาทสลากบางประเภทเขาคิดราคา100บาท
ค่ะ
สลากบางประเภทเขาคิดราคา50 1,000 5,000แล้วแต่ซึ่งก็จะสังเกตเห็นนะครับรางวัลสูงสุดที่เคยเป็นข่าวฮือฮาและคนถูกและหลายคนแบบแหมอยากได้จังเลยคือของสลากออมสิน ซึ่งรางวัลที่ 1คือ111ล้านบาท
อืม ใช่ค่ะ
สลากเหล่านี้เนี่ยจะมีเวลาแน่นอนเช่น
อืม
1ปี
ค่ะ
ถ้าเราซื้อหน่วยปั๊บเราจะถือ1ปีนะหรือสลาก2ปีอย่างเช่นออมสินเนี่ยสลาก20บาทนะถือ2ปี3ปีเนี่ยถือเสร็จแล้วเมื่อซื้อปั๊บมันจะถือเป็นบัญชีเงินฝาก
อ๋อค่ะ
แต่เงินฝากนี้ให้ลุ้นรางวัลนะครับนั่นหมายความว่า2ปีที่ถือเนี่ย24งวดเพราะเขาออกรางวัลเดือนละครั้งก็24ครั้งเนี่ยจะลุ้นรางวัลได้ถูกหรือไม่ถูกก็ไม่ริบเงินเหมือนสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกหรือไม่ถูกริบเงินนะส่งรัฐให้เงินรางวัลแต่สลากออมทรัพย์เนี่ยถ้าถูกหรือไม่ถูกเงินต้นยังอยู่เพียงแต่พลาดโอกาสในการได้รับเงินรางวัลถ้าไม่ถูกถ้าถูกก็เงินรางวัลก็ได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
และท้ายสุดก็คือเมื่อเวลาวันสุดท้ายถือครองครบ22งวด36งวดตามปีที่ถือเนี่ยเขาก็จะคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยซึ่งดอกเบี้ยเนี่ยจะต่ำกว่าอัตราเงินเฟ้อนั่นหมายความว่าเอาเงิน100บาทไปฝากในวันที่1
ค่ะ
3ปีข้างหน้าเงิน100บาทนั้นราคามันจะไม่เท่า100บาทเหมือนเดิม เมื่อรวมดอกเบี้ยมันจะต่ำกว่าอัตราเงินเฟ้อคือต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ยที่พึงจะได้รับเหนือเงินเฟ้ออันนี้คือเรื่องแบบสลากออมทรัพย์ทั่วไปนะไม่ว่าออมสินธกสธอสจะออกรูปแบบเดียวกัน
ค่ะ อือฮึ
ดังนั้นที่คุณยาตาวินินถามเนี่ยรัฐบาลเขาเรียกว่าสลากออมทรัพย์
อืมค่ะ
ดังนั้นเนี่ยจึงบอกว่าต้นเขาไม่หายปลายก็ไม่หดนะครับก็คือหมายว่าได้เงินต้นเท่าเดิมนะลุ้นรางวัลเหมือนสลากออมทรัพย์เหมือนออมสินนั่นแหละแล้วก็ได้ลุ้นรางวัลมากกว่าเดิมด้วยนะก็คือเดือนละ4ครั้งครั้งละ1ล้านซื้อหน่วยเพียงแค่50บาทซื้อสะสมไปเรื่อยๆห้ามเกินเดือนละ
อืม
3,000 มีกลุ่มคนประมาณ20ล้านคนที่อยู่นอกระบบของประกันสังคมและอยู่นอกระบบต่างๆกบขบำเหน็จบำนาญพวกนี้ก็จะเข้ามาซื้อได้นะตามคนที่มีฐานอยู่ในสิทธิ์กอช
ค่ะ อืม
เมื่อซื้อเพิ่มเติมได้ลุ้นรางวัลจนกว่าจะเกษียณก็คือซื้ออายุ15เมื่อเข้ามาในงานก็ถือไปถึง60ลุ้นรางวัลไปเนี่ยก็คือ35ปีลุ้นไปเถอะ
อือฮึ
นะครับเอา35ปีคูณ12เดือนเนาะแล้วก็คูณ4ครั้งต่อเดือนเนี่ยมันก็ลุ้นรางวัลเป็นพันครั้งนะครับเลข1 ใบเนี่ยลุ้นได้แหลกลานเลยนะครับ
ค่ะ อืม <chuckles>
แล้วก็ท้ายสุดก็ต้องแก้กฎหมายกชมั้งเพื่อให้กชสามารถออกได้เพราะตอนนี้สถาบันที่ออกได้สลากออมทรัพย์คือสถาบันการเงินเฉพาะกิจ
ค่ะ
ก็คือพวกแบงค์ที่ผมพูดเนี่ยนะครับ
อืม
อันนี้ก็คือเรื่องของสลากออมทรัพย์เพื่อการเกษียณเขาเลยเรียกสลากออมทรัพย์นะฮะ
อา
มันจึงไม่เกี่ยวพันกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลใดๆเลยเพราะว่ามันเป็นสลากคนละประเภท
ค่ะ
อธิบายยาวนะครับ
โอ้โฮแต่เข้าใจค่ะอาจารย์ค่ะแล้วอาจารย์คิดว่าพอเรามีเรื่องแบบนี้มันดูฮือฮาในสังคมมากเลยบางคนก็สนับสนุนบางคนก็ไม่เชิงคัดค้านแต่ก็มองว่าเหมือนรัฐบาลออกมาเพื่อมอมเมาประชาชนบางคนพูดเลยหาเงินเข้าคลังแน่ๆเลยอาจารย์มองว่าในภาพรวมของการที่จะมีสลากตัวนี้ในอนาคตเป็นเรื่องที่ดีไหมคะอาจารย์
คือเราต้องแยกก่อนนะคืออย่างที่บอกผมเล่าเหมือนกับเล่าประวัติศาสตร์ของสลากไปพอสมควรถูกไหมฮะ
<chuckles> ค่ะๆ
คำถามแรกเนี่ยทำไมเพิ่งวิจารณ์ล่ะแล้วทำไมไม่ไปวิจารณ์สถาบันการเงินเฉพาะกิจเมื่อเขาออกสลากออมทรัพย์ล่ะถูกไหมคือเราต้องแยกก่อนนะผมถึงตั้งที่ฐานก่อน
ค่ะ อือฮึ
คือเมื่อสลากออมทรัพย์ในอดีตของ3ธนาคารเขาออกได้ตอนนั้นมอมเมาไหมหาเงินเข้ารัฐบาลหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับอันนี้เราต้องตอบโจทย์นั้นก่อนทำไมเราถึงเพิ่งมาตั้งประเด็นนี้ณขณะนี้นะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเราไม่รู้มาก่อนว่ามันมีสลากออมทรัพย์แบบนี้มาหรือไม่ก็คือรู้แต่ว่าคิดว่ามันคนละรูปแบบอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมไม่สามารถสรุปเรามาแยกฐานกันว่าสลากออมทรัพย์ที่ออกมาเนี่ยเป็นเพราะธนาคารของรัฐสถาบันการเงินเฉพาะกิจเขาตั้งใจจะระดมเงินฝากที่มีอัตราดอกเบี้ยต่ำคือเราต้องแยกก่อนเวลาคนฝากเงินเนี่ยคนจะฝากออมทรัพย์
อือฮึ อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดอกเบี้ยต่ำสุดนะครับจุดเปอร์เซ็นต์เนี่ยจุดเท่าไหร่เล็กๆน้อยๆเนี่ยจุด5อะไรแบบนี้จุด75แล้วแต่นะครับซึ่งเงินเหล่านี้เนี่ยคนก็จะพักไว้เพื่อการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติคนที่มีเงินเหลือเฟือและคิดว่าเป็นเงินออมเนี่ยเขาจะหันไปสู่เงินฝากประเภทประจำนะครับจะประจำ3เดือน6เดือน1ปีเนี่ยแบงก์เขาจะรู้ว่าอ๋อ1ปีถอนไม่ได้นะเราก็จะมีเงินไปปล่อยสินเชื่อได้
ค่ะ
ซึ่งดอกเบี้ยก็จะสูงขึ้นเปอร์เซ็นต์กว่าๆดังนั้นสลากออมทรัพย์เนี่ยมันจึงก้ำกึ่งอยู่ระหว่างอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำกับเงินฝากออมทรัพย์เขาก็จะให้เฉลี่ยโดยประมาณเนี่ย
อืม
1% เมื่อต้นทุนทางการเงิน 1% เนี่ยเขาก็จะไปปล่อยสินเชื่อตามวัตถุประสงค์ที่ถูกตั้งโดยธนาคาร
ค่ะ
เช่นออมสินถูกตั้งไว้เด็กๆเนี่ยถ้าเราจำได้ออมสินเรานึกว่าเป็นธนาคารเด็กถูกไหมครับ
อืมใช่ค่ะ
แล้วก็เราก็ปุกเนี่ยเอาไปฝากที่ออมสินทุกคนเคยมีประสบการณ์นั้นในอดีตนะเอากระปุกไปพอเราแค่กระปุกเสร็จเขาก็จะมอบกระปุกกลับมาให้เราใหม่ให้เราไปเก็บเศษตังค์ใหม่แล้วก็เราไปขึ้นที่ออมสินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยทำให้คนเนี่ยเรียกและมีความว่าเป็นธนาคารเด็กเอาเงินเด็กแต่จริงไม่ใช่ตอนนี้คนก็ฝากที่ออมสิน ผู้ใหญ่ก็ฝากออมสินก็จะไปปล่อยสินเชื่อหลากหลายนะครับแล้วก็สินเชื่อหลักๆที่ออมสินไปปล่อยเนี่ยเราก็จะเห็นชื่อสำคัญในการช่วยเหลือประชาชนเพราะธนาคารออมสินเขานิยามตัวเองว่าคือธนาคารเพื่อสังคม
อืม ค่ะ
เขาก็ไปปล่อยให้กับชุมชนปล่อยให้กับประชาชนที่เป็นคนตัวเล็กตัวน้อยเขาเรียกว่าธนาคารประชาชน
อืม
หรือนะการปล่อยสินเชื่อ 30,000 บาทให้กับพ่อค้าแม่ขายซึ่งเหล่านี้เขาเป็นการระดมเงินที่มีต้นทุนไม่สูงไปปล่อยสินเชื่อที่มีอัตราดอกเบี้ยไม่สูงเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามวัตถุประสงค์การจัดตั้ง
ค่ะ
ธอส.ก็จะระดมเงินเพราะเขารับเงินฝากได้ไม่ค่อยมากนะครับ
อืม
เขาก็ระดมเงินจากสลากพวกนี้คำนวณเบ็ดเสร็จเขาก็คำนวณประกบลบหนี้ว่าท้ายสุดเขาขึ้นเงินรางวัลเท่าไหร่มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่จ่ายดอกเบี้ยสุดท้ายเท่าไหร่ 1% ประมาณนั้นนะครับแล้วท้ายสุดเขาจะไปปล่อยสินเชื่อเขาจะได้เท่าไหร่เขาคำนวณออกคุ้มเขาออกสลากปั๊บเขาไปปล่อยสินเชื่อกับประชาชนที่ต้องการซื้อบ้าน
ค่ะ อืม
ธกส.ก็ปล่อยสินเชื่อกับเกษตรกรและสหกรณ์การเกษตร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันคือการระดมเงินออมเพื่อไปปล่อยสินเชื่อกับประชาชนอีกกลุ่มหนึ่ง เพื่อวัตถุประสงค์เพื่อดูแลคนตัวเล็กตัวน้อยตรงนี้ถ้าสมมติเราเห็นภาพนะครับสลากออมทรัพย์จึงเป็นสลากเพื่อจะเอาระดมเงินเพื่อไปใช้ตามวัตถุประสงค์ตอนนี้กลับมาดูที่เงื่อนไขที่รัฐบาลตั้งประเด็นว่าสลากออมทรัพย์เพื่อการเกษียณ
อืม อา ค่ะ ค่ะ
เราต้องเห็นภาพก่อนว่าเดิมกอช.เป็นกองทุนการออมแห่งชาติที่จะมาหาพื้นที่การออมให้กับคนที่ไม่เคยอยู่ในบัญชีสวัสดิการของรัฐใดๆเลย
อืม
ข้าราชการเนี่ยจะได้เงินบำเหน็จบำนาญถ้าเป็นข้าราชการ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นพนักงานราชการหลังๆก็เลือกกบข.
ค่ะ
ก่อนเกษียณก็จะมีเงินบำเหน็จข้าราชการก็มีเงินบำนาญ
อือฮึ
ดูแลจนถึงเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอกชนก็จะมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็จะมีการส่งประกันสังคม
อือฮึ
เพราะตรงส่วนนี้เนี่ยเขาก็จะมีเงินที่จะได้เป็นเงินตอนเกษียณอายุถ้าสมทบไปในจุดนั้นมีเงินบำเหน็จตอนจะออกมาเมื่อตอนเกษียณนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการบังคับออมโดยกฎหมายกบข.หรือแม้กระทั่งตัวของทางด้านประกันสังคมหรือสำรองเลี้ยงชีพยกเว้นราชการที่มีเงินบำนาญนะครับ
อืม ค่ะๆ
แต่มีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นอาชีพอิสระเช่นเกษตรกรชาวประมงพ่อค้าแม่ขายมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
อืม
ไม่มีบริษัทที่ส่งเงินตามกฎหมายประกันสังคม
อ
ก็เลยืเปิดพื้นที่กช.ให้คนดำเนินการสะสมเงินและเป็นระบบไม่ได้บังคับเพราะตัวเองต้องส่งตัวเอง
ม ค่ะ ค่ะ
ไม่เหมือนกฎหมายประกันสังคมที่บังคับว่าคุณตัดเงินเดือนออกไปแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าคนกลุ่มนี้มีอยู่20ล้านคนแต่มีคนสมัครเป็นสมาชิกประมาณ3ล้านกว่าคน4ล้านคน
อืม
เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าทำงี้จูงใจดีไหมออกหวยดีกว่าสลากออมทรัพย์พิเศษถ้าออกมาปั๊บก็สะสมเงินไปนะครับและท้ายสุดก็เอาไปใช้ให้คุณตอนเกษียณนะคุณจะได้มีเงินเก็บตอนเกษียณเพราะคุณไม่มาลงกอชนี่หรือไม่ก็จูงใจผ่านนี้ก็แล้วกัน
ค่ะ
ถ้าสมมติเก็บแล้วรู้สึกปลื้มรู้สึกเป็นประโยชน์ก็มาลงผ่านกอชนะครับผมคิดว่ารูปแบบนี้เนี่ยกอชเองเนี่ยมีการสมทบเงินเข้าไปนะครับทีละ50บาทได้นะต่อเดือนเนาะ
ค่ะ
ก็สมทบไปเพราะฉะนั้นกชก็มีพื้นที่ในการสมทบแต่ตอนนี้เดี๋ยวต้องลงรายละเอียดดูอีกทีนึงครับว่าตกลงไอ้เงินสมทบที่ซื้อหวยเนี่ยมันแยกจากเงินสมทบกชนะ
อืม
แต่มันเป็นการซื้อหวยโดยเฉพาะนะแต่เป็นรูปแบบของการออมแล้วมันต้องใช้เงินปีละ720ล้านในการให้เงินรางวัล
ค่ะ
และท้ายสุดก็คือก็ต้องดูว่าจะมีกองทุนเท่าไหร่จัดการยังไงระดมคนได้เท่าไหร่ก็เป็นเรื่องรายละเอียดครับอันนี้คืออธิบายยาวกับคำถามสั้นที่ถามนี่แหละ
อืม ค่ะจริงๆเห็นว่าอายุที่เริ่มได้เนี่ยตั้งแต่15ปีจริงๆแล้วถือว่าเป็นช่วงอายุที่ดีที่เราต้องเรียนรู้การเก็บการออมการใช้จ่ายเป็นเรื่องที่ดีนะคะพอดีเหลือบไปเห็นตัวอายุตอนแรกก็เข้าใจว่าจะเน้นในวัยที่ทำงานแบบฟรีแลนซ์หรือว่าทำงานที่เป็นอาชีพอิสระนะคะแต่พอดูอ๋อมีอายุตั้งแต่15เลยอันนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายด้วยไหมคะอาจารย์ที่เขาเลือกที่จะให้ มีกลุ่มเยาวชนอายุน้อยๆเข้ามาในส่วนนี้
คือเราต้องแยกก่อนนะครับว่านี่คือหลักการทางวิชาการเลยนะครับ
ค่ะ
อายุ 15 ปีเนี่ยคือกำลังแรงงาน ซึ่งภาษาอังกฤษจะเรียกว่า
อืม
labor force
ค่ะ
อันนี้ตรงตามเกณฑ์ของ ILO นะครับองค์การแรงงานระหว่างประเทศเนาะนะครับ ILO เนี่ยจะบอกว่ากำลังแรงงานคือคนที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไปจนถึง 60 ปีที่พร้อมเข้ามาทำงาน
อือฮึ
เพราะเนี่ยถ้าเห็นในต่างประเทศเนี่ยนะครับเด็กมัธยมจบ high school เนี่ยเขาทำงานละเขาไม่เรียนต่อละแต่คนไทยเนี่ยอายุ
ค่ะ อ๋อ
15 ปีเนี่ยคือจบม
ค่ะ
.3 แล้วเราก็เรียนต่อ
อือฮึ
แต่ก็มีหลายคนที่เราจะเห็นนะครับถ้าเราเคยเห็นหลายคนที่วันนี้เขาจบม.3 เนี่ยเขาไม่เรียนต่อ
ค่ะ
แล้วเขาก็ไปที่เพื่อเลี้ยงดูครอบครัว
อืม
นะครับก็เลยทำให้กอชเนี่ยเริ่มต้นสมทบเงินตั้งแต่อายุ 15นะครับแต่อายุ15เนี่ยก็คือเขาจะต้องทำงานเนาะประมาณนั้นแหละเพราะนั้นมันจึงเป็นที่มาของ15ปี
อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นกำลังแรงงานที่เรียกว่า
อืม
labor force เนี่ยตามกรอบของ ILO เนี่ย
ค่ะ
ก็คือ15ปีถึง60ปีครับ
อืมค่ะเออเป็นความรู้ใหม่เหมือนกันนะคะดิฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขามีเป็นแบบเป็นมาตรฐานโลกเลยนะว่าแรงงานเริ่มอายุเท่านี้เท่านี้แต่พูดถึงแรงงานหมายถึงเด็กๆเนี่ยเวลาดิฉันถามคุณแม่ที่อยู่เมืองนอกคุณแม่ก็จะบอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเด็กๆมปลายเนี่ยเขาก็เริ่มทำพาร์ตไทม์นะแต่มีแต่ประเทศไทยเนี่ยเด็กไม่ค่อยทำพาร์ตไทม์กันคือเด็กๆที่นู่นนะคะก็จะลักษณะหาเงินเองคือคุณพ่อคุณแม่ก็ยังให้แหละค่ะน้องชายดิฉันคุณพ่อคุณแม่ก็ให้แต่ว่า เขาก็จะหาเงินเองเพื่อไปซื้อของที่เขาชอบหรือไปดูคอนเสิร์ตที่เขาอยากไปแม่บอกว่าไม่เห็นเหมือนเด็กไทยเลยเรายังขอเงินแม่จนถึงมหาลัยเลย <chuckles> ดิฉันก็แบบก็แปลกดีเป็นวัฒนธรรมที่เราแปลกดีดูซีรีส์เกาหลีเขาก็เป็นแบบนี้นะคะแต่ของเราไม่ค่อยเป็นนะคะอาจารย์
ครับ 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 คือเราต้องแยกประเด็นนิดนึงนะฮะผมได้เคยถูกถามโดยครู
อืม
ของโรงเรียนลูกชายนะครับซึ่งเป็นครูต่างชาตินะครับเขาถามว่าทำไมคนไทยถึงต้องให้ลูกเรียนปริญญาทำไมไม่ทำงานซึ่งเป็นเรื่องของความแตกต่างวัฒนธรรม
ค่ะค่ะ ค่ะ
เพราะว่าชาวต่างชาติโดยเฉพาะยิ่งอเมริกาหรือยุโรปอย่างที่คุณยาตาวินินบอกเนี่ยอายุ15เขากำหนดเส้นทางชีวิตเขาแล้วแล้วก็18เขาก็ย่อยออกจากบ้านได้เลย
ค่ะ
นะครับไปทำงานเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยค่านิยมคนไทยคือว่าเราเน้นปริญญาเนอะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็มักจะพูดว่าการเป็นเจ้านายคนเจ้าคนนายคนคือต้องเข้าราชการเพราะค่านิยมของคนไทยช่วงหนึ่งเนี่ยต้องการให้คนเนี่ยเรียนจบและไปเป็นราชการซึ่งในสมัยก่อนการเป็นข้าราชการอาจจะได้ตั้งแต่ปชปส และก็ปริญญาตรีถ้าเข้าปริญญาตรีเนี่ยจะเจริญก้าวหน้าในงาน
ค่ะ อา อืม
หลังๆวัฒนธรรมก็เปลี่ยนไปนะครับ
ค่ะ
พอเป็นสตาร์ทอัพปั๊บเนี่ยจบมัธยมเนี่ยทำงานเลยหาเงินได้
อืมใช่
อันนี้เราเห็นวัฒนธรรมที่เปลี่ยนแปลงไปซึ่งอันนี้ผมก็ตอบไปนะเป็นค่านิยมก็เลยทำให้ผู้ปกครองไทยเนี่ยจึงสนับสนุนให้เรียนปริญญา
อืม ค่ะ
สอง มันไม่เหมือนกับตลาดของต่างประเทศตลาดต่างประเทศเนี่ยเศรษฐกิจเขาถูกพัฒนามานาน กำลังแรงงานเขาหายดังนั้นตลาดงานเนี่ยจึงเปิดกว้างให้คนที่เรียนอยู่ทำงานพาร์ทไทม์หรือมีตำแหน่งงานที่เปิดกว้างให้คนที่เรียนจบม.3
อืม
ทำงานได้
อืมค่ะ
ซึ่งถ้าเรามาดูจริงๆตอนเนี้ยเราจะเจอในร้านอาหารนะครับเด็กแต่งชุดนักเรียนแล้วทำงานเป็นว่าเล่นเลยฮะอย่างที่คุณยาตาวินินบอกเนี่ยแต่งชุดนักเรียนด้วยนะ
อื ค่ะ
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยในกระทรวงแรงงานเนี่ยเคยเปิดช่องให้เอกชนจ้างเป็นรายชั่วโมงได้
อา ค่ะ
คือถ้าค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเราต้องจ่ายสมมติ360เอกชนบางทีก็บอกเอ๊ะถ้าจ้างเด็กเรียนมาทำงานเนี่ยมันต้องจ้าง8ชั่วโมงค่าแรงขั้นต่ำแต่เขาจ้างไม่กี่ชั่วโมงนี่
อือฮึ
ตอนเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะมันเปิดจ้างเป็นรายชั่วโมงและต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำได้
อ๋อ อ๋อค่ะ
ดังนั้นตอนนี้เราจะเห็นเด็กนักเรียนหลายๆคนเนี่ยนะครับซึ่งเรียนมัธยม3เนี่ย15ปีขึ้นไปปั๊บเนี่ยนะฮะเขาสามารถทำงานได้ผมเจอประจำเลย
อืม
เพราะนั้นเนี่ยวัฒนธรรมที่เปลี่ยนไปเนี่ยอีกหน่อยคุณยาตามินก็อาจจะกลับไปบอกคุณแม่ได้นะว่าเดี๋ยวนี้เด็กไทยอ่ะเริ่มทำงานแล้วนะครับ
<chuckles> ค่ะ
ครับประมาณนั้นแหละครับ
ค่ะ อันนี้อาจารย์ไขก๊อกข้อข้องใจอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะคะ เพราะที่ฉันเคยสงสัยมานานมากเหมือนกัน ทำไมเนาะเรา แต่ก็คิดว่าความแตกต่างวัฒนธรรมแหละ คิดแบบนั้น แต่อาจารย์ลงให้ลึกอีกอย่างด้วยนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจต่างประเทศเนี่ยเขาเหมือนเขาอยู่ตัวอยู่แล้วด้วย แล้วเขาก็เลยมีตรงนี้ อ๋อ อาจารย์ได้ไขก๊อกข้อนี้ไม่รู้เหมือนมีใครคุณผู้ฟังสงสัยเหมือนดิฉันไหม แต่เคยสงสัยมาตลอดเหมือนกัน ส่วนเราเนี่ยก็ตามที่เขาให้เรียนก็เรียนมาเรื่อยๆ แล้วก็ทำงานเดินตามระเบียบเป๊ะเลยค่ะดิฉัน <chuckles> ไม่มีผิดแผกเลย เอามาปิดท้ายกันสักนิดนึงค่ะอาจารย์ขาเห็นว่าวันศุกร์สุดสัปดาห์นี้จะมาแล้วสำหรับฟุตบอลยูโร 2024 แล้วก็แน่นอนว่าคนไทยเนี่ยคือเขาจะเตะยุโรปอะแต่เราก็เชียร์กันขาดใจเหมือนกัน นะคะ เราก็รู้สึกว่าไม่ว่าจะฟุตบอลโลกฟุตบอลยูโรเนี่ยเมืองไทยรู้สึกว่ากระตือรือร้นกันมากเลยทีเดียว และก็แน่นอนค่ะว่าต้องถามอาจารย์แหละค่ะว่าเศรษฐกิจในช่วงนั้นนะคะระบบเศรษฐกิจค่าใช้จ่ายร้านอาหารต่างๆพฤติกรรมของคนที่สังสรรค์หรือว่าดูฟุตบอลยูโรในช่วงเวลาประมาณเดือนนิดๆนะคะถึงกรกฎาคมเนี่ยคาดการณ์ว่าจะมีเงินสะพัดเงินหมุนเวียนสักประมาณเท่าไหร่อย่างไรบ้างคะ
ครับคือเดี๋ยวนี้เรารู้สึกว่าฟุตบอลยูโรอาจจะดูไม่หวือหวาเนาะเมื่อก่อนเนี่ยในอดีตเนี่ยเราจะเห็นว่าฟุตบอลโลกหรือฟุตบอลยูโรเนี่ยโอ้โหเราแบบหนึ่งเดือนนั้นเป็นหนึ่งเดือนแห่งการติดตามนะครับเพราะว่า
อืมใช่ค่ะ
ทัวร์นาเมนต์หรือว่าฟุตบอลเนี่ยมันไม่ได้ถ่ายทอดสดถี่ขนาดนี้
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ผมจำไม่ได้เลยว่าฟุตบอลไม่ได้ดูสัปดาห์ไหนบ้าง
<chuckles> ใช่
นะเพราะว่าฟีฟ่าเองเขาก็จะกำหนดว่าพอเตะบอลลีกละเราก็ดูลีกหลายลีกมากนะครับ
ค่ะ
หลายประเทศแล้วก็เราก็มีทีมโปรดเมื่อก่อนจะมีทีมโปรดอังกฤษทำให้อังกฤษในการคนเชียร์นะฮะเชียร์เยอะมากแล้วก็แต่ว่าปีนี้ทุกคนก็เชื่อว่าอังกฤษเองก็เป็นตัวเต็งนะครับเพราะว่ามีนักเตะรวมกันแล้วเนี่ยมีมูลค่าสูงสุด
ค่ะ อืม อืม
ในทีมยุโรปทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
อังกฤษมีนักเตะดังเยอะนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นทีมเชียร์ทีมเต็งเหมือนกันแม้ว่าเยอรมันเจ้าภาพนะฮะก็อาจจะมีขวัญใจเยอะเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกคือเมื่อก่อนเนี่ยหนังสือพิมพ์สื่อมวลชนโอ้โหเวลาพูดถึงฟุตบอลยูโรหรือฟุตบอลโลกเนี่ยซึ่งบอลโลกใหญ่สุดแล้วตามมาด้วย2ปีถัดมาก็ยูโร
อือฮึ ค่ะ
มันทำให้มหกรรมนี้ใหญ่
อืม
แต่ว่าพอหลังๆเนี่ยพอเรามีการถ่ายทอดสดและมีทัวร์นาเมนต์เยอะมากดูบอลแล้วเดี๋ยวไปดูวอลเลย์เชียร์สาวไทยดีกว่าเดี๋ยววันนี้เชียร์สิงคโปร์กับไทยอีกอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ความคึกคักของฟุตบอลโลกหรือยูโรเนี่ยมันมีมนต์ขลังอยู่แต่ว่ามันดูเหมือนกับมันไม่ได้คึกคักเหมือนในอดีตที่เรารู้สึกตื่นเต้นกับการรอคอยนะครับแต่ว่ามันก็มีการใช้จ่ายเป็นมหกรรมเพราะไงก็ต้องตามมันเป็นทัวร์นาเมนต์โลกนะครับแล้วเราก็เชียร์ทีมโปรด
อือฮึ ค่ะ
ก็ทำให้มีมูลค่าการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยเราประเมินไว้เนี่ยประมาณ 20,000 ล้านบาทโดยประมาณ บวก 5% เมื่อเทียบกับ2ปีที่แล้วที่เป็นฟุตบอลโลกนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ถือเป็นทัวร์นาเมนต์ที่คนก็คงจะเชียร์ก็คือทานเครื่องดื่มแล้วก็ทานขนมขบเคี้ยวใส่เสื้อบอลทีมโปรดในการเชียร์ติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็สมัครสมาชิกในการติดตามเจาะลึกข้อมูลข่าวสารลงไปในโลกโซเชียลอะไรต่างๆมันคงเต็มไปหมดแหละนะครับเชื่อว่าคือครับทีนี้ส่วนหนึ่งที่มหาลัยแห่งชาติไทยประเมินก็จะมีเงินนอกระบบ
<chuckles> ค่ะ อา
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเงินพนันนะเนาะ
ค่ะ
ก็อีกประมาณ 67,000 ล้านบาท
อืม
ก็เติบโตสูง 57% เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้ความคึกคักเนี่ยมัน2อย่างคือคึกคักในระบบก็คือจับจ่ายใช้สอยเป็นปกติ
ค่ะ
นะครับกับเข้าไปใช้จ่ายในการเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าในการลุ้นบางคนก็คือพนันกับเพื่อนนะซึ่งก็มีกลุ่มหนึ่งพนันกับเพื่อนนะพนันกันเองอ่ะ
อืม ค่ะๆ
อีกกลุ่มหนึ่งก็พนันออนไลน์ครับ
อืมค่ะแล้วพฤติกรรมของคนในยุคนี้เปลี่ยนแปลงไหมคะเขาดูจากที่บ้านดูทีวีดูในร้านอาหารดูในสตรีมมิงมีเปลี่ยนแปลงไหมคะในการสำรวจ
ครับ คือในการสำรวจครั้งนี้เนี่ยจะเปลี่ยนไปจากเดิมฮะอาจจะสะท้อนถึงภาวะเศรษฐกิจนะ
ค่ะ
ครั้งนี้จะไปดูที่บ้านตัวเองกับบ้านเพื่อนมากขึ้น
อืม
ถ้าในอดีตเนี่ยจะไปดูที่ร้านอาหารเนาะนะครับแต่ว่าดูตัวเองกับบ้านเพื่อนเนี่ยบางทีก็สตรีมมิ่งก็จะเยอะขึ้นนะครับแน่นอนว่าการถ่ายทอดสดมีเพราะนั้นก็คนก็จะกลับไปพึ่งพาแบบถิ่นเดิมก็คือทีวีโทรทัศน์แต่ว่าปักหลักอยู่ที่
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ว่าเป็นสตรีมมิ่งเนี่ยพกพาไปไหนก็ได้นะครับเพราะนั้นก็เป็นการดูที่ใกล้เคียงเดิมแต่ว่าการดูเนี่ยส่วนใหญ่จะดูปักหลักอยู่ในสถานที่ที่ไม่ต้องใช้ตังค์เยอะ
อืม ค่ะ
ก็คือไม่ออกไปร้านอาหารเท่าไหร่นะครับก็ยังออกไปร้านอาหารบ้างเพราะนั้นก็ถือว่าการใช้จ่ายก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยครับประมาณนั้นแหละครับ
ค่ะ ค่ะส่วน
ที่ว่าบรรยากาศน่าจะคึกคักดีนะครับ
อาค่ะแต่ในส่วนของการโฆษณาก็ไม่ค่อยหวือหวานะคะในปีนี้อาจารย์ว่าไหมคะ
คือถ้าถามผมเนี่ยเราทำโพลมาตลอดหลายปีนะฮะ
ค่ะ
ผมว่าหลังๆไม่หวือหวาที่ผมบอกอะคือ
อืม
มันเป็นอีกหนึ่งมหกรรมถูกไหมครับเราเพิ่งดูพรีเมียร์จบเราเพิ่งดู FA ครับจบ
ค่ะ
เราเพิ่งรู้มากับทีมโปรดที่เป็นสโมสรพอกลับมาเป็นมหกรรมที่เป็นระดับทวีปหรือว่าระดับของโลกเนี่ย นั่นเหมือนกับว่ามันก็ได้ลุ้นอีกระดับหนึ่งแต่ว่ามันเริ่มซาลงนะครับเพราะว่าอีเวนต์มันเยอะ
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าระยะหลังๆเนี่ยการโฆษณาจะดูน้อยกว่าที่ควรจะเป็น
อืม
แต่สำหรับปีนี้มันอาจเป็นเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะครับ
ค่ะ
อาจจะดูไม่โดดเด่นคึกคักก็เลยทำให้บรรยากาศดูซบเซาหรือว่าดูเงียบๆซึ่งมันก็จะสังเกตว่าเราเจอมาตั้งแต่4ปีที่แล้วตอนโควิดนะฮะ
อือฮึ ค่ะใช่ค่ะ
มันเหมือนกันแหละฮะบรรยากาศเศรษฐกิจตั้งแต่โควิดปี63เนี่ยแล้วเรามาเจอรัสเซียยูเครนมาเจออิสราเอลกับฮามาสมันเป็นภาพที่ความคึกคักมันดูหายไปในรอบ4ปีที่ผ่านมานะครับ
อืมค่ะอาจารย์จะฝากอะไรสำหรับคอบอลที่ จะต้องใช้ชีวิตกันอีก1เดือนนิดๆนะคะ แล้วอาจจะต้องต่อด้วยโอลิมปิกด้วยนะคะ 26 กรกฎาคมต่อโอลิมปิกเลยค่ะอาจารย์ อาจารย์อยากจะฝากอะไรคุณผู้ฟังที่อยู่ตอนนี้ว่าใช้ชีวิตยังไงในช่วงนี้ให้เงินในกระเป๋ายังคงอยู่เยอะๆค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกนะครับว่ามันคือความสุขนะครับที่เป็นความสุขที่คนส่วนใหญ่ทั้งโลกชอบคือฟุตบอล
ค่ะ อือหือ
บางทีมันก็ดึกบ้างบางทีมันก็เวลาที่เหมาะสมบ้างก็ดูแลสุขภาพนะครับฟิตร่างกายให้พร้อมในการดูบอลแล้วก็ดูให้สนุกแต่สิ่งหนึ่งที่เรามักจะพูดคือว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นจิตวิทยามนุษย์ทั่วไปคือบางคนจะเล่นการพนัน
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อือหือ
แต่แน่นอนนะครับการพนันมี2อย่างคือหนึ่งมันผิดกฎหมายนี่แหละ
ค่ะ
ของเรายังไม่ได้ผิดกฎหมายแต่ผิดกฎหมายนี่มันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งคือมันทำให้ถ้าเราไปอยู่ในวงการพนันโดยเฉพาะยิ่งเด็กและเยาวชนที่เรียนอยู่นะครับ
ค่ะ
มันมีข้อพิสูจน์นะว่าติดหนี้และหนีหนี้และทำให้เสียการเรียน
อืม
เสียการงานเพราะนั้นก็อยากให้ดูบอลด้วยสตินะครับด้วยความสนุกแต่พอประมาณก็หลีกเลี่ยงการพนันเป็นดีที่สุดนะครับ
อืมค่ะแหมอาจารย์ทิ้งท้ายไว้ได้ดีเยี่ยมมากเลยนะคะสำหรับทุกๆคนที่ดูฟุตบอลให้เป็นกีฬานะคะแล้วก็ดูให้มีความสุขนั่นเองค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่ร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วนะคะดิฉันยาตาวีมินวรณฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
กองทัพเรือจัดตั้งกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือเพื่อนำไปมอบให้กำลังพลกองทัพเรือและครอบครัวที่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนช่วยเหลือได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนสาขากองบัญชาการกองทัพเรือหมายเลขบัญชี 115-2-17087-2 ชื่อบัญชีกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือ กรุณาส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่กรมการเงินทหารเรือหมายเลขโทรศัพท์ 024755557 หรือ 024754584